ก็ เรียนอาจารย์ผู้สอนนะครับ แล้วก็กราบนมัสการพระทั้งสองรูปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นพรรค ประชารัฐที่เราจะมา present ในวันนี้นะครับก่อนอื่นก็ ขอแนะนำ สมาชิกในพรรคก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับก็เป็นท่านกฤษณะเถาโทนะครับ ที่สองครับนางสาวอังคณาสุโกมลครับ นะครับนางสาววาสนาอินทกุลครับ นางสาวอัชราพรชัยยาครับ แล้วก็ตัวผมเองเดชฤทธิ์สมฉลาดครับ ก็นางนภาสอนพิรมครับ ก็สวัสดีครับสำหรับพรรคประชารัฐนะครับตัวผมเองก็คือนายเดชฤทธิ์สมสะอาดนะครับ เป็นหัวหน้าพรรคประชารัฐ พรรคประชารัฐเราก็คือคน ไทยทุกคนนะครับ ก็คือประชาชนของมรนะครับ ประชารัฐก็คือรัฐที่ต้องดูแลเรื่องของประชาชน ประชารัฐเราก็จะดำเนินการกิจการในเรื่องของการ ให้ความสะดวกสบายในเรื่องของการดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ความเป็นดีอยู่ดีกินดีสำหรับประเทศมวร นะครับ ประเทศมวรของเราเนี่ยก็ จะเจริญรุ่งเรืองด้วยประชารัฐ สำหรับพรรคประชารัฐเราก็จะฝาก นโยบายที่เป็นนโยบายเพื่อที่จะทำให้ประเทศมวรเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม ความ กินดีอยู่ดี แล้วก็ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองด้วยเศรษฐกิจที่ยั่งยืนด้วย ความอยู่อย่างพอเพียงตาม นโยบายนะครับ สำหรับพรรคประชารัฐนะครับพรรคประชารัฐยุทธศาสตร์ก็คือประชารัฐเราจะหยิบยื่นในเรื่องของแนวทางให้ประชาชนดำเนินการในเรื่องของการอยู่ดีกินดีด้วยตัวเองด้วยหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ยุทธศาสตร์ของประชารัฐประเทศมวรเรา รวมเลือดเนื้อเป็นเชื้อชาติของมวรนะครับ เป็นพรรคประชารัฐ นะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมลงไว้นะครับ ด้วยความรักและความสามัคคีของประชารัฐนะครับ การเข้ามาเป็นสมาชิกของประชารัฐนะครับ ในที่นี้ก็แบ่งเป็น2เงื่อนไขด้วยกันนะครับ ในเรื่องของอันดับแรกก็คือในเรื่องของการเข้ามาเป็นสมาชิกอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเข้ามาเป็นสมาชิกอย่างมีเงื่อนไขสำหรับพรรคของเรานะครับพรรคของเราเนี่ยก็ เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ผู้มีสิทธิ์ตามสัญชาตินะครับ แล้วก็มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับ แล้วก็ วิธีการก็คือยื่นใบสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ ลำดับต่อไปก็ในเรื่องของโครงสร้างของพรรคนะครับ ผมก็จะ ยื่นตัวนี้ให้กับ ท่านโฆษกเป็นคนอธิบายในเรื่องของโครงสร้างของพรรคนะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แล้วก็นมัสการ พระท่านทั้งสองรูปแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆค่ะดิฉันนภาสอนพิรมนะคะเป็นโฆษกของพรรคประชารัฐนะคะ ในโครงสร้างของ พรรคประชารัฐก็จะมีคณะกรรมการบริหารพรรคผู้แทนของสาขาพรรคแล้วก็สมาชิกพรรคนะคะในคณะกรรมการ บริหาร ของพรรคการเมืองนะคะก็จะมี คุณเดชฤทธิ์ สมเดชเดชฤทธิ์ <laughs> คุณเดชฤทธิ์ สมสะอาดนะคะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ รองหัวหน้าพรรคก็จะเป็นคุณวาสนาหิตคุณแล้วก็ เลขาธิการก็จะเป็น คุณอังคณาสุโกมลนะคะเหรัญญิกก็จะเป็นอัชราพรชัยยา ส่วนตัวดิฉันก็เป็นโฆษกของพรรคนะคะ แล้วก็กรรมการบริหารอื่นๆก็จะเป็นพระกฤษณะเถาธงนะคะ และต่อไปก็จะเป็น คณะกรรมการบริหารสาขาพรรคนะคะเชิญหลวงพี่กฤษณะค่ะ
ก็เจริญพรอาจารย์ประจำวิชาและก็เจริญพรเพื่อนนักศึกษาทุกท่าน คณะกรรมการบริหารสาขาพรรค ก็จะประกอบไปด้วยประธานสาขา รองประธานสาขา เลขานุการ รองเลขานุการ เหรัญญิก สาขาพรรค โฆษกสาขาพรรค กรรมการอื่นๆ คณะกรรมการสาขาพรรคของสาขาพรรคนี้ก็มีหน้าที่ดำเนินการ ให้เป็นไปตามนโยบาย และข้อบังคับของพรรคใหญ่นะครับ คือที่ประชุมพรรคใหญ่ของพรรคการเมือง ซึ่งประกอบไปด้วยคณะบริการ คณะกรรมการบริหารสาขาพรรคผู้แทนของสาขาพรรคและสมาชิกพรรค เป็นกลไกพื้นฐาน ในการดำเนินงานของพรรคการเมือง ตามกฎหมายการเมือง การเมืองแต่ละพรรคสามารถมีองค์ประกอบเพิ่มเติมไปจากโครงสร้างพื้นฐานได้พื้นฐานเหล่านี้นะครับ ก็จะมีหน่วยงานทางด้านการบริหารภายในพรรค หรือสำนักงานของพรรคแบ่งเป็นหน่วยพรรคออกเป็นต่างๆ เช่นคณะกรรมการบริหารอื่นๆนะครับ มันก็จะมีฝ่ายบริหาร ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายการเมือง ฝ่ายวางแผนและนโยบาย เพื่อช่วยให้การทำงานของพรรคให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ครับ ต่อไปขอเชิญคุณเดชฤทธิ์ครับสำหรับนโยบายพรรค
ก็ดังที่กล่าวนะครับสำหรับพรรคประชารัฐเองนี่เราบอกว่าถ้าเกิดเราได้เป็นรัฐบาลเข้ามาเนี่ยพรรคประชารัฐเราเนี่ยจะ เหมือนชื่อนโยบายเนี่ยเราตั้งขึ้นจากประชารัฐรัฐก็คือรัฐบาลกับประชาชนเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับประชาธิปไตยค่อนข้างมากนะครับ รัฐบาลเราจะอำนวยความสะดวกสนับสนุนในเรื่องของเปิดช่องทางต่างๆนะครับให้ประชาชนในภาคเอกชนแล้วก็ภาคธุรกิจต่างๆประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะกระบวนการต่างๆทางประชาธิปไตยเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจเข้าถึงแล้วก็ร่วมกับเราในการเสนอความคิดเห็นต่างๆเนี่ยเข้ามาแก้ไข ปัญหาต่างๆที่เขาได้รับนะครับภาคเราก็จะ ให้การบริการหรือก็เข้าถึงประชาชนในเรื่องต่างๆสร้าง ไม่เกิดให้เกิดความขัดแย้งในเรื่องของการบริหารประเทศนะครับ นโยบายของพรรค อันดับแรกเราบอกว่า ประชารัฐนี่ก็คือการที่เราต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาปัญหาเล็กปัญหาน้อยเราจะรับเข้ามาเพื่อจะดูว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเราจะช่วยประชาชนให้กินดีอยู่ดีได้ยังไงแล้วก็ ช่วยให้ประเทศชาติเราเจริญได้ยังไงในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เรามองว่ารัฐบาลเนี่ยหยิบยื่นแนวทางต่างๆเนี่ย ให้ประชาชนเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนร่วมสักเท่าไหร่ในการดำเนินธุรกิจดำเนิน การบริหารจัดการในแง่ของประเทศชาตินะครับ โครงการทั้งหมดเนี่ยเป็นของรัฐใช้งบเนี่ยค่อนข้างมากทำให้งบเนี่ยมันกระจายมาถึงในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยน้อย นะครับแล้วก็ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนแต่พรรคของเราเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดเราได้เข้ามาเป็นพรรค บริหารประเทศเนี่ยเรามองว่าหนึ่งถ้าเกิดเราได้จัดตั้งเป็นรัฐบาลเราจะสนับสนุนในเรื่องของประชาชนให้ดำเนินการด้วยตัวเองในเรื่องของการเป็นอยู่การดูแลตัวเองนะครับ ด้วยของพื้นฐานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อไม่ให้ประชาชนของเราเนี่ยมีหนี้สินแล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับอันที่สองคือโครงการเนี่ยลงตามความต้องการของประชาชนเราจะแบ่งตามสาขาตามที่ ทีมคณะกรรมการบริหารพรรคได้อธิบายลงไปว่าพรรคของเราเนี่ยจะแตกสาขาลงไปแต่ละภูมิภาคเพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นนะครับโครงการต่างๆเนี่ยเราจะ รับข้อเสนอแนะจากประชาชนเข้ามาแล้วก็เอามาเป็นจุดในการที่จะให้เข้าถึงประชาชนแล้วช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ได้นะครับเป็นโครงการของประชาชนและประชาชนก็จะมีความ รู้สึกว่าพรรคเราได้เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาตัวนั้นนะครับแล้วก็ใช้งบ เท่ากับอดีตก็คือไม่ต้องใช้งบมากเป็นการ เอาโครงการสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเข้ามาทำให้ประชาชนและให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมปัจจุบันนี้เนี่ยปัญหาซะส่วนใหญ่ในภาพของประเทศมมรเราเนี่ยเรามองว่าประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมน้อยในการเข้ามาแก้ไขปัญหาเราก็เลยมองว่าประชารัฐเราเนี่ยจะให้ประชาชนเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาช่วยเสนอแนะแล้วพรรคเราก็จะนำปัญหาต่างๆเนี่ยเข้าไปเสนอในสภาอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือในเรื่องของประชารัฐว่าเราเมื่อได้เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วเราจะทำยังไงบ้างนะครับ ต่อไปก็คือว่าเมื่อพรรคเราเนี่ยได้เป็นรัฐบาล ในการที่จะทำให้พรรคมันยั่งยืนอยู่ได้เนี่ยจะทำยังไงก็คือในแง่ของการหารายได้เข้าพรรคประชารัฐเพราะว่าพรรคเราเนี่ยนอกจากจะได้แรงสนับสนุนจากรัฐบาลที่มีอยู่แล้ว ที่ของประเทศที่มีให้อยู่แล้วเนี่ยการระดมทุนเข้ามาทำให้พรรคยั่งยืนอยู่ได้แล้วก็ไม่ผิดตามกฎหมายเนี่ยเราก็จะมีวิธีการที่จะ ทำยังไงเพื่อให้ระดมทุนเข้ามาในลำดับต่อไปเนี่ยผมก็จะเชิญ คณะกรรมาธิการที่ท่านดูแลในเรื่องของเหรัญญิกเนี่ยเข้ามาอธิบายว่าเราจะเอาทุนตรงนี้เข้ามาสมทบในพรรคได้ยังไงนะครับขอเชิญครับ
ก็สวัสดีอาจารย์ที่สอนแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็นมัสการพระคุณเจ้าสองรูปนะคะดิฉันก็เป็นเหรัญญิกของพรรคนะคะ ที่ว่าหารายได้เข้าพรรค หนึ่งก็จะมีอยู่สี่ทางนะคะหนึ่งค่าบำรุงพรรคสองการบริจาคสามรายได้จากการสนับสนุนของรัฐ สี่รายได้จากการจัดกิจกรรมต่างๆของพรรคจะจัดกับประชาชนนะคะ ก็คืออย่างงาน จัดกีฬาสัมพันธ์ของพรรค ประชาชนนะคะ แล้วก็การจัดเก็บเงินค่า การจัดเก็บเงิน ในสมาชิกของพรรคนะคะ เหมือนในรูปนะคะก็คือการรูปแรกนะคะก็เป็นการจัดกีฬาสีเชื่อมความสัมพันธ์ของพรรคกับ ประชาชนนะคะ แล้วก็รูปที่สองก็เป็นกรรมฐานฝึกให้พระกับประชาชนได้เข้าถึงกันถึงจิตใจของธรรมะว่าคนในสมัยนี้ต้องมีธรรมะในใจนะคะแล้วก็ ระดมทุนที่ว่า พรรคการเมืองที่ว่าประชาชนจะมาบริจาคกับพรรคของเราซึ่งไม่ได้มีเงื่อนไขอะไร เขามาโดยแบบเขาชอบเขาอาจจะอยากบริจาคเพราะว่าเขามีความชอบส่วนบุคคลนะคะ 3รายได้จากการสนับสนุนของรัฐก็คือ รัฐจะมีพระราชบัญญัติออกมานะคะว่า รัฐธรรมนูญด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2541 กฎหมายพรรคการเมืองจะต้องมีคณะกรรมการเลือกตั้งจัดสรรหาเงินมาบริหารพรรคนะคะ และดิฉันก็มีหน้าที่บริหารรายรับรายจ่ายในพรรคนะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายได้มาจากไหนแล้วก็ ออกไปยังไงรับมายังไงนะคะ
อย่างที่ว่าประชารัฐคือการมีส่วนร่วมในยุทธศาสตร์ ประชาชนต้องมีส่วนร่วมกับประชารัฐ เพื่อให้การบริหารประเทศชาติของมมรเนี่ยเป็นไปอย่าง สงบสุขและไม่มีความขัดแย้ง รวมไปถึงในเรื่องของเศรษฐกิจความเป็นอยู่เนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับ การที่ประชารัฐจะเดินทางไปได้ไม่ได้หมายว่าประชารัฐจะบริหารประเทศด้วยประชารัฐ แต่ว่า บริหารประเทศด้วยประชาชนที่มีส่วนร่วมแบบประชาธิปไตย อันดับที่หนึ่งก็คือการทำความเข้าใจนโยบายต่างๆ ซึ่งประชารัฐจะต้อง เสนอนโยบายต่างๆให้กับ ประชาชนที่อยู่ในมมรเนี่ยเข้าใจแล้วก็สามารถเข้าถึงในการติดตามต่างๆได้นะครับ อันที่สองการที่เข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นต่างๆของประชาชน ในภาคต่างๆของจังหวัดแต่ละจังหวัด โดยสามารถที่เข้าเสนอความเห็นได้ในแต่ละสาขาของพรรคประชารัฐนะครับ การเคารพในเรื่องของกฎหมายต่างๆ ประชารัฐเราเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งต่างๆ ประชาชนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ เพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้ง การเรียนรู้และสิทธิเสรีภาพของหน้าที่ตามพื้นฐานของพลเรือน เหตุผลเพราะว่าเราต้องเข้าใจในแง่ของสิทธิและเสรีภาพ ประชาชนที่อยู่ในมมรต้อง ให้รู้จักรักษา กฎหมาย รู้จักกฎหมายเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งในประเทศมมรนะครับ รวมไปถึงประชาชนต้องมีจิตสาธารณะ ในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อไม่ให้การดำรงอยู่ในประเทศของมมรนี่เกิดความขัดแย้งและแตกแยกซึ่งกันและกัน นี่คือของประชารัฐ รัฐอยู่กับประชาชนนะครับ ต่อไปก็เป็นกรรมการท่านอื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะอธิบายในเรื่องของ แล้วประเทศของเราเนี่ยเนื่องจากว่า นอกจากการกินดีอยู่ดีแล้วให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองเนี่ยประเทศย่อมมีอะไรที่มันจะเข้ามาเพื่อให้ทำให้ประเทศมันไม่ได้บอกว่ามันต้องเจริญอยู่ตลอดเวลา มันต้องมีอะไรเข้ามา นั่นหมายความว่าสภาวะแวดล้อม ทรัพยากรต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศมมรเนี่ยมันแปรผันไปตามยุคตามสมัย ทุกวันนี้ในเรื่องของสารเรือนกระจกที่เกิดขึ้นในแต่ละปีค่อนข้างมากขึ้น ต้นไม้ลำน้ำต่างๆลดลงทำให้เกิดแสงเรือนกระจกเกิดขึ้นทำให้อากาศในโลกนี้ร้อนมากขึ้นทำให้สภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปน้ำท่วมร้อนมากฝนตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลเกิดจากสภาพแวดล้อมในประเทศมมร เราเลยมองว่าปัญหาเร่งด่วนในตอนนี้พรรคประชารัฐเราก็จะชูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเรื่องของสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการ อยู่ดีกินดีของประชาชนในมมรนะครับก็ขอเชิญกรรมาธิการท่านอื่นนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาววาสนาสกุลนะคะเป็นรองหัวหน้าพรรคนะคะ ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาเร่งด่วนของ พรรคประชารัฐนะคะว่ามีการแก้ไขปัญหาอย่างไร 1. การป้องกัน ทุกท่านคะปัญหาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่างๆมีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะแล้วก็ ยังทำให้เศรษฐกิจสังคมมีปัญหาอีกด้วย ดังนั้นพวกเราพรรคประชารัฐจึงมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนให้ทุกคนได้ทราบ เช่น การใช้กฎหมายเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนและความเข้าใจแก่ประชาชนในการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม การให้ความรู้แก่ประชาชนก็เช่นการมีถังขยะประจำบ้านถังขยะควรจะเป็นภาชนะที่แข็งแรงมีฝาปิดมิดชิดสามารถป้องกันแมลงและสัตว์ได้นะคะนี่ก็ ให้ความรู้แก่ประชาชนนะคะ แล้วก็ทิ้งขยะให้ถูกที่ตามจุดที่กำหนดไว้สำหรับการทิ้งขยะเท่านั้นเพื่อให้มีอัตราในการนำทรัพยากรมาใช้อยู่ในระดับที่สามารถเกิดขึ้นมาทดแทนได้ค่ะ 2. การแก้ไขและฟื้นฟู 1. เร่งรัดฟื้นฟูพื้นที่ โดยการปลูกป่าปลูกแก้วแฝกและจัดทำ ฝายขัดทดน้ำรวมทั้งการควบคุมไฟป่าในบริเวณพื้นที่คุ้มครองและพื้นที่วิกฤตร่วมกับประชาชนและองค์กรชุมชนค่ะ ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและจิตสำนึกให้กับประชาชน และสาธารณชนได้เข้าใจในการใช้ประโยชน์สงวนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ระบบสิ่งแวดล้อมมีเวลาในการฟื้นตัวกลับสู่สภาพเดิม สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ จิตสำนึกให้กับประชาชนคืออะไร ก็คือจัดทำโครงการปลูกต้นไม้ มีการรณรงค์ เช่นวันสำคัญของประเทศมมรก็ มีการปลูกป่าเพื่อพ่อปลูกต้นไม้เพื่อพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีการ ช่วยกัน รักษา อนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยกระตุ้นจิตสำนึกให้กับประเทศมมรได้ค่ะ ต่อไปนะคะ การอนุรักษ์ ขอเชิญพบกับ คุณนภาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ การอนุรักษ์นะคะใน ของประชารัฐนะคะ ที่จะมีกิจกรรมทำกับ ชาวบ้านของมมรของเรานะคะ โดยการมีการปลูกสมมติว่าน้ำท่วมแล้วก็มีการปลูกป่า แล้วก็ การไม่ทิ้งขยะลงในน้ำ ช่วยกันดูแลเรื่องการ สาธารณะ ในรอบๆของมมรค่ะ รวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ถ้าเราช่วยกันมันก็จะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมโดยการ ตัดไม้หรือว่าเราไปเผาป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทิ้งขยะต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาช่วยกันอนุรักษ์ เราก็จะ ได้มมรที่ไม่มีน้ำท่วม เกิดจากการน้ำท่วมขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ดูแลประชาชนของมมร และต่อไปก็เชิญ
สำหรับการอนุรักษ์เนี่ย เนื่องจากว่าในเรื่องของการป้องกันเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยประชารัฐเรายังมองว่า การยั่งยืนเนี่ยจะทำยังไงนั่นหมายความว่านโยบายของพรรคประชารัฐเราก็จะในเรื่องของการขุดลอกลำคลองต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วม เรายังมองว่าภาพของ ในองค์กรเนี่ยที่เป็นการบริหารส่วนตำบลเนี่ยลงมาเนี่ยประชารัฐเราจะกระจายอำนาจตรงนี้ลงไปเพื่อให้ไปถึงตามสาขาต่างๆในการขุดลอกคลองบึงต่างๆเนี่ยทำไมว่าต้องเข้าไปอยู่ในนโยบายของพรรคด้วยไหมเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมเหตุผลเพราะว่าเมื่อน้ำทะเลหนุนขึ้นมาเนี่ยคลองต่างๆเนี่ยซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยจะขุดคลองตามหลักของประชาว่าทั่วๆไป พะเนียนหนุนสูงคลองต่ำโอกาสที่น้ำมันจะท่วมมีดังนั้นเนี่ยการขุดลอกคลองบึงต่างๆคือส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้การแก้ไขบนพื้นฐานเนี่ยได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ภาคของ ตำบลต่างๆนี้ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาต่างๆและต้องรักษามันไว้ในแต่ละต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดมันขึ้นนะครับคือการมีส่วนร่วมในภาคจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยก็ต้องเข้ามาดูการบริหารส่วนตำบลต่างๆนี้ต้องเข้ามาช่วยนะครับซึ่งภาคของเราเนี่ยในแต่ละสาขาเนี่ยถ้าเรามองว่าเราจะเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะช่วยตรงนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมในประเทศมวรเรานะครับ สำหรับน้ำท่วมต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยเนื่องจากสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากสภาพแวดล้อมต่างๆก็แล้วแต่มันเกิดจากจิตสำนึกในเรื่องของ ประชาชนในมวรเนี่ย เขาเรียกว่า เห็นแก่ตัว ในภาคธุรกิจต่างๆที่ทำเนี่ยอาจจะตัดไม้ ทำธุรกิจต่างๆทำให้ต้นไม้ในประเทศเนี่ยหายไป ภาวะอากาศเนี่ยก็แปรปรวนไปนะครับเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยนอกจากเราจะป้องกันได้ด้วยการที่เราต้อง ปลูกต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อทดแทนนะครับเรายังมองว่าการมีเขื่อนหรืออะไรต่างๆนี้สามารถป้องกันน้ำท่วมได้นะครับในส่วนนี้นี่ก็ขอเชิญคุณอัคนานะครับมาอธิบายในเรื่องตัวนี้ว่าเราจะ ช่วยในเรื่องของการลดปัญหาตัวนี้ได้ยังไงนะครับ หลวงพี่ต่อใช่ไหม
ก็ปัญหาน้ำท่วมก็ ทำเขื่อนกักเก็บ น้ำเหมือนอย่างปี 54 ที่ผ่านมาน้ำท่วมที่กรุงเทพก็มีการจัดการเกี่ยวกับระบบน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทำแก้มลิง ที่อยุธยาใช่ไหม
ครับ
ทำแก้มลิงกักเก็บน้ำไว้เผื่อใช้ยามหน้าแล้งเพราะช่วงนี้ ก็เป็นหน้าแล้งการขาดแคลนน้ำเราอาจจะทำเขื่อนกักเก็บน้ำหรือทำสระ ทำฝายน้ำล้น กักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง 2 ทางผันน้ำ ทางผันน้ำนี้ก็คือ การที่จะ ขุดลอกคูหนองคลองบึงให้น้ำนี่เดินไหลได้สะดวกมากขึ้น
ประชารัฐเราเนี่ยมองว่าน้ำท่วมเนี่ยมีปัญหามากดังนั้นเนี่ยเขื่อนเนี่ยต้องกักเก็บน้ำให้เพียงพอ เพื่อที่จะกระจายลงไปสู่ภูมิภาคต่างๆให้ประชาชนเนี่ยได้มีน้ำกินน้ำใช้ รวมไปถึงการทำให้ประชาชนเนี่ยเราบอกว่าการอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยต้องอาศัยอะไรหนึ่งน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของประชาชนในมวรเรานะครับ การทำเกษตรต้องอาศัยน้ำดังนั้นเขื่อนจึงมีความสำคัญมากในการเก็บกักน้ำในแต่ละปี เพื่อให้รองรับในการใช้สำหรับประชาชนทั้งประเทศได้นะครับ การผันน้ำในแม่น้ำต่างๆจะต้องมีระบบการผันน้ำที่ดี เพื่อให้น้ำเนี่ยเมื่อมันมีสูงขึ้นเรื่อยๆระบบผันน้ำจะผันน้ำตรงนี้เข้าสู่ทะเล เพื่อระบายออกลงทะเลไม่ให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับ ส่วนการปรับปรุงสภาพลำคลองต่างๆ และการเก็บน้ำก็เป็นคุณอังคณาต่อครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ แล้วก็หลวงพี่สองรูปเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คือปัญหาน้ำท่วมเนี่ยคือเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ก็คือ มันก็อยู่ขึ้นกับสภาพท้องที่นั้นๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการแปรผันของสภาพอากาศสิ่งแวดล้อม คือปัญหาน้ำท่วมหนัก ฝนตกหนักๆก็ทำให้ฝนตกน้ำท่วมนะคะ ก็คือ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มนุษย์ เป็นคนกระทำนะคะ คือการไปปลูกที่มีทางที่น้ำเคยไหลผ่านเนี่ยก็คือไปถมที่ทับที่ปลูกสิ่งก่อสร้างโรงงานต่างๆนะคะทำให้น้ำเนี่ย มีการไหลเวียนผ่านไปโดยยากนะคะ คือปิดกั้นทางน้ำไม่ให้น้ำไหลผ่าน ก็คือจะเกิดปัญหาน้ำท่วมนะคะ ก็คือ น้ำทะเลหนุนก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ ในสภาพพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ลุ่มนะคะ ก็คือในการแก้ปัญหาคือ การทำคันกั้นน้ำนะคะ หรือพนังกั้นน้ำนะคะ ก็จะเป็นวิธีหนึ่งในการไม่ให้น้ำเนี่ยไหลเข้ามาในพื้นที่นะคะ ก็คือจะช่วยลดในความเสียหายในการเสริมคันตลิ่งนะคะ ในของลำน้ำให้มีระดับสูงกว่าเดิมนะคะ คือการทำคันกั้นดินคือเป็นการป้องกันในบริเวณต่างๆ ไม่ให้น้ำไหลเข้ามานะคะ แล้วก็ในข้อที่5นะคะ คือการระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มนะคะ ก็อย่างเช่นการขุดลอกคลองอะค่ะ ก็คือทำให้น้ำเนี่ยไหลได้สะดวกนะคะ เวลาน้ำขึ้นหรือน้ำลงนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเวลาฝนตกหนักๆเนี่ย น้ำก็จะไหลผ่านได้สะดวกค่ะ นะคะ ปัญหาอุทกภัยนี่ก็เป็น ปัญหาที่เป็นเกิดขึ้นประจำนะคะ คือ ในส่วนตรงนี้ถ้าหากเลือกพรรคเราเนี่ย เราก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมสิ่งแวดล้อมต่างๆค่ะ ก็คือจะลดเรื่องผลกระทบต่างๆนะคะ ก็คือหากเลือกพรรคเราเนี่ย เราก็จะสร้างแต่รอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้ค่ะ ค่ะ เชิญหัวหน้าพรรคนะคะ
รอยยิ้มประชารัฐ ก็สำหรับพรรคประชารัฐเนี่ยเรายังมองว่าปัญหาเร่งด่วนเนี่ยเราต้องแก้ไขเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องน้ำท่วมที่จะเข้ามาในประเทศของเรานะครับ ก็ หวังว่าพรรคประชารัฐจะไว้อยู่ในอ้อมอกของประชาชนของมมรทุกคนนะครับ ถ้าเราได้เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยเราเชื่อว่าปัญหาพวกนี้การกินดีอยู่ดีเศรษฐกิจต้องดี แล้วก็เจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับ ขอบคุณครับ